สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ เป็นรีวิวสินค้าเนาะ ได้สั่งเป็นเอ่อ เรียกอะไร ลูกบล็อกนะครับ เอาไว้ถอดล้อรถนะครับสำหรับรถกระบะเนาะ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขนาดหนึ่งทับสองนิ้วนะครับ แกะให้ดูกันนะครับ ราคา สี่สิบห้าบาทเนาะ อ่า นี่นะครับ เอาไว้ถอดล้อนะครับสำหรับรถซิ่งเนาะ หรือว่ารถที่ว่าเปลี่ยนล้อแต่ง เพราะว่า พอเปลี่ยนล้อแต่งแล้วทีนี้ไม่มีลูกบล็อกเปลี่ยนล้อนะครับ ซื้อไว้ ไว้เปลี่ยนยางอะไรนะครับ อันนี้เป็นบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ราคาถูกดี ถ้าซื้อตามห้างก็จะแพงอยู่แต่ว่าแต่ถ้าเรื่องคุณภาพก็คงยังบอกกันไม่ได้นะครับ นี่เนาะ C C R M O นะครับ แต่ผมว่าโดยส่วนตัวที่ว่าแกะดูก็โอเคนะนี่ ถ้าไม่ใช้งานหนักมาก โอเคนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ เผื่อใครแบบ สนใจราคาถูกเครื่องมือช่างนะครับสำหรับ สายรถสายทำรถตัวเองตัวเอง และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ